โหนยัดเนดวおหม่า่า本气出せバカ10คนไอ้เจ้านี่มาเคลหรือต่อโดนดาวอละต้องนบตัวโเอออุปปากไปที่มึงอะหน้ามคาที่ผายเลย <c oughs> ล้วเ <c oughs> นชายไร้ผายหน้าแม่งโรคจิตมากอะโดนแน่ โดนล็อกว่ะเอาแล้วอเ่นิแ้แล้วอะไรอ่ะวิ่งหาช่องเองว่ะอะไรอ่ะเฮ้ยนาเลี้ยงเองเลยเหรอ กระดกบอลลอกว่าเฮ้ยในระยะก็คือไม่ทันมันออกตัวเร็วกว่าสร้างังหะเองลยวะสร้างจังหวะเองเลยวะ ต้องพยายามหนักเป็นครั้งแรกกันดิมึงเคยแพ้เหรอฮะไปโอ้โหเกินไปเปล่า มันเวอร์เกินไปมากเลยอ่ะคือจะบอกว่าการ์ตูนก็เหอะแต่ลูกแบบนี้แม่งเกินมนุษย์จริงๆวะ <S <S ่ะน่แเพิ่งรู้สึกสนุกตอนจะแพ้นเนี่ย,ยนะแม่งไม่เคยเจอคนเก่งๆด้วยเลย,เย,ยดิยดยอืมอ ไปปลุกให้แม่งตื่นแล้วั้นเหรคือเข้าใจว่าที่ผ่านมามันน่าจะไม่ได้เอาจริงเลยไงแม่งก็เลยแบบเหมือนเล่นแบบขอไปทีแต่พอมันตั้งใจเล่นก็นั้นน่ากลัวอย่างที่เห็นนะครับโอ้โหโอ้โอ้ セミロカセセミロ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 セ攻めセミロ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 セミかセミロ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 セミああミロセミでセミしなきゃセミロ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 セ

มาเร็วกว่าวะ่ะคาดการได้อ๋อแม่งคือวิ่งไปตัดบอลก่อนใช่เหมือนทำลายจังหวะน,นิ้งก็คือวันทูกันครับชิงวันทูกนทักน โล่งเลยไม่ใช่เนี่ยเรียบร้อยปัดได้เหรอสายลงไอ้ขวาลงแกกำมารู้โผล่มายิงยิ่งปัดได้ด้วย เร็วจังๆวะมาแล้วเออระยะยิงพอดีฮะเชีย่ยทำได้แล้ววะ่ะนี่ไงสกิลอ๋อ 勝だ <laughs> <laughs> <laughs>

โดนเลี้ยงหลบได้อยู่ดีมาดักบอลสวยยืนปักหลักกั้นโซนให้เพื่อนออหงังตั้งเหรอวัดเอาหลังพลิกบอลว่ะ เกินมนุษย์เกินไปแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้ยลำคาญว่าจะทำอะไรก็ทำสักอย่างเถ้คู่องอะสักอย่างดิโอ้โหฮะเฮ้ยเปล่าปะเนี่ย โอ้โหใบแดงได้เลยวะนะโใบแดงครับาสこれでまだ戦えるだろおらละตัวเองเลยวะโดนใบแดงคัคุ้มเหรอว คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องด้วยดิเอออยู่ดีๆก็รอดอยู่แล้วนี่ทำอะไรอยู่ดีๆก็คิดได้อะอยู่ดีๆก็คิดได้ไม่แต่ว่าแฟร์เพย์มันโดนลบใช่คุณนี่เงมีก็ได้ไปต่อไงอ クオンちゃんはいたってこと。うん。ゆりにがきっと相性いい。うっせえな。分かってたよ、そんなこと。分かってたけど。つうか、お前ら。絶対勝てよ。世界一のストライカーに。ゆりにがちょっとおわしはいふざけんなよ、クオン。そんなの当たり前だ。俺たちは。勝つ。世界一になるのは俺だかか <t>、uh, <waters>。俺だろ。

俺たちの価値はなくなるみんなも感じてるこの状況はクオンがいなきゃ存在しなかった時間だ終わってたはずの俺たちの時間まだ少し先残ってるたどんにかレアロイんブここは絶対止める考えろ俺がレオならマークがきつかろうが何か起こせるなきいやそう見せかけて斬鉄ここはブルーロックだブルーロック ยิงเงงเลยฮ<ห>ปัดได้วะเฮ้ยที่ผายละสปีดต,ต้น,น <c oughs> อยู่ดีดีก็พูดมาเอาวสวยแล้วไอ้ตัวนี้ได้บอล บังเลยวะ่ะอ่ะชิปชิปบอลข้ามหัวบนเส้นมีปะบนเส้นเออนั่นแหละโอ้โหปัดได้บนเส้นพอดีเลยวะ่ะเจียมัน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  <laughs> มันจริง,ง,รงเหลือสิบคนแต่สู้ได้สูสีเลยนะเนี่ย

ร้องไห้จะบุกยังไงก่อนอยากเห็นออกตัวกันหมดเลยวะโอ,อ่านการทำประตูโอ้โหวิ お前の自由なトリブルで敵陣を切り裂け敵をフール確認で止めに来るバッシャこっちボールは止めないここからは別ルート見えてるぜお前の足で敵陣チームワーク ผ่านบอลสวยมากเออโดนหลอกแล้วนี่เหมือนคอนโทรลเพื่อนได้ว่ะ ความสามารถในการบัญชาการผ่าน,นเพื่อนเนี่ยสันเซ็ตซอมาเร็วโคตรเลยวิ่ยมีไอ้บ้าวิ่งมาจากไหนไม่รู้ไรจีไรจีเออ แล้วปัญหาคือจะให้ใครยิงวะอ๋อคำนวณแรงวิง่งเออต่นักกีไปไหนอะนั่นไงว่าแล้ว มันต้องเจอกันใช่ไหมไอ้คู่นี้เออ,เอ,อไม่ต้องจับยิงแม่งเรียบร้อยไปแปลงกันได้

ถ้าไม่ได้ลูกนันไว้อะเรียบร้อยแล้วปะไอคนทลยศวะโดนต่อยโดนต่อยหายโกรธแล้วนะเอายอมก็ได้อ่ะ Of of โดนต่อยไปเลยหนึ่งมัดเรียบร้อยครับประกาศผลเลยอ่ะทีม V มันผ่านอยู่แล้วไงทีม Z นะครับผมสามผู้เล่นส bueno ูงสุดว่ะ นิโกแล้วก็บาโลอ่ะถหลืออีกสามคนก็ได้ผ่านเข้ามาหมดจุดสอดท้ายแต่ถ้าแมงคิดไม่ออกตอนนั้นก็จบเหมือนกันนะรู้สึกได้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำยังไงอ่ะ 俺自分の武器とか才能に<嗯>初めてちゃんと気づけた気がする空間認識能力で戦況を先に行ってもーう<ー><は>シュートの前にトラップすると先読みで得たアドバンテージがゼロギ<タッ>アルティたんだそれで自分のゴールを思い返してみて分かった俺はダイレクトシュートでゴールを決めてきたってこと อ่านเกมและคาดดาวว่าลูกจะอยู่ตรงไหนนะครับรอให้ลูกไปถึงแล้วยิงแบบไม่ต้องจับเลยสมาการง่ายๆนะวิธีคิดต้องบอกว่าเป็นโซลูชันที่ค่อนข้างจะง่ายได้สําหรับตัวบอลดีเหมือนกันนะแบบไม่ต้องคิดเยอะแบบว่าถ้าวิ่งไปแล้วจับบอลไม่ทันฉันจะยิงไม่ได้นะอะไรก็ไม่ต้องจับสิใช่ไหมยิงแม่งเลยได้ลูกก็ยิงเลยเลยอนยะ่างนี้ในที่สุดก็เข้าใจสักทีว่าต้องทำยังไงมันน่า,นา

僕も生き残りました僕もダウおおめでとうあの試合君のゴールで負けて僕は目が覚めた君を抑えてパスを出すのはやめて自分でゴールを狙うスタイルに変えました君のゴールがあったから僕はまだブルーロックにいる次は負けない君を潰すのは僕ですあ,あ、たまらン,ン、けんは。 เดี๋ยวเหมือนต่างฝ่ายต่างช่วยกันพัฒนาความสามารถซึ่งกันและกันเลยมีแต่คนหมายหัวนะเนี่ยในเวลาฝึกกล้ามเนื้อ ไม,ไ,มไ,ไม่ให้ใช้บอลน,น,นะ,ะันทีไอ้องโลใช่ไหมสั่งให้ซ้อมก็ซ้อมดิออไอ้แว่น VR วะน่ะฝึกฝน,นด้นวยโหมด VR หรอวะ ฝึกฝนสมรรถภาพวันแรกจับฝึกวิ่งเชียสปินร้อยรอบพักกินข้าวแล้วก็ซ้อมต่อโอ้โหแม่งฝึกฝนร่างกายหนักมากอะโอ้สิบวันผ่านไป เบอร์ิเล็กชันเสร็จแล้วแต่น,น,นี่คือไม่ได้เล่นบอลมาอาทิตย์กว่าเลยเนะนนคือเขิมใช่ไหมเซคแนสเตตเหลือกันอยู่แค่นี้เหรอ นันดีทำไมมันดูไม่ต่าง,าง,ง,งาครับสองร้อยสามสิบกว่าครับทีมเอ็กซ์อ๋อแป่ามันอยู่ห้องโลโซอีกแล้วเหรอลลหตึกห้า ก็คือเหมือนหลอกเหคจิตวิทยาว่ะอยากเก่งก็ต้องเก่งพัฒนาตัวเองขึ้นมาเชื่อ ノエル・ノーアーは。最高のストライカーと称される彼は、フランスのスラム街で育った。うん、と、おまの中で、彼にとって自分の運命を変える術は、ボール一つ。うん。日和も何でもなく、サッカーだけだった。世界には、そんな境遇で育ったストライカーがいくらでもいる。ねえ、まあ、ね、まだ。ゴールに対するハングリーは計り知れない。 นนน่่ไขา,าเเหหมืออบุฟล,ลย้ก็คือถ้าไม่โดนกดดันมันก็ทำกันไม่ได้ต้องบีบมันมต้องการสร้างให้ทุกคนมีอีกโก้ขึ้นมานี่เอง 早く俺を試したい。これよりブルーロック二次セレクションを始める。セクションセレクションはゼロから一を立ち上げる。ストライカーという存在の意味を知る戦いだった。うん。ここからは最新鋭のトレーニングフィールドで己の位置を百に変える戦いだ。一零零零。二次セレクションは五つのステージ。五段。クリアしたもののみ次のステージに進たそして二次セレクションを突破したものは。 เชี to oh. ่ยนักเตะระดับโลกโอ้โหก็คือเหมือนแยกกันฝึกหรอปะคนเดียวก็คือมันต้องคัดทีละคนอ่าใครก่อเพื่อนก็โดนไปดีมึง ก็คือแม่งจะคัดคนที่เกาะเพื่อนมาวะ่ะก็คือใครที่แม่งตามหลังเพื่อนมาแค่แบบเกาะขามานี่คือมึงเตรียมตัวสอบตกกันได้เลยะ่ะเรียบร้อยกูเห็นแววคนสอบตกหนึ่งคนแล้วทวนเมื่อกี้ไอหลวงพี่เม่งมึงโดนแน่มีแต่คนยอย่างเชิงว่ะเฮ้ยใครอะึอออทำอะไรฮึ เปะไปอัดกันเองอน,นี่คือ,อไรซ้อมเหรอนยวอ๋อวอนัอ่นคือวอร์มเหรอวะอิโตชิรินอิโตชิรินชินเซไวอ์ดบฟเ่นอลฟเว่นวะเฮ้ยเถ้ามันใส่อะยากกันปะ かい思い出ちよ、チーム V 戦のこと、やべえの、俺らだって同じだなら、モンルーメルン、ウレノーノカミンプロコ、ヤお。おお。おナー、ーのあのブロッコ、オレノシュートのホーガイヤバカタ。ウレノシガナが marketed だろう。オレノシュミマイヤバカタシェ。お。レノ、レトカードでトおト。 俺はどうだよめっちゃ活躍した俺たちはやばいブルーロックの先でやろうぜありがとうなみんなチア。ここまで来れたのお前らだからだラカここから先は俺一人で進まなきゃいけないでも不思議とワクワクしている俺がいる

มันจะเป่ายิงฉุบแล้วมันจะเข้าอ่ะก็ะอตอ้าวจะ1แบบอืออโ,อโหอันดับ4 5 8 9 10เลยเหรอ